อู้อู้อู้ โอ้ มีแต่สัตว์ใหญ่ มีแต่สัตว์ใหญ่ มีแต่ไซส์บึ้มๆเลยครับ พุ้นน่ะ โอ้ บักนั้นแฮงจังบัดนี้พุ้นน่ะ โอ้ หมอนี่ หมอนี่ว่าพอสามขึ้นอยู่บ่ สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> นี่ก็มาโขงอีกแล้วครับ มื้อนี้มาเอาปลา ปลานำพ่อใหญ่แดงครับ พ่อใหญ่เซียนแดงเพิ่นไปหาเมื่อคืนนี่ ผมบ่ได้ออกล่าเมื่อคืน บ่ได้ไป เพิ่นไปเพิ่นได้สามโตครับ น้ำขึ้นบ่ เออ เออ เซียนเฮือน เพิ่นไปผู้เดียวเมื่อคืนนี่ ได้มาสามแต้ม มาเอาปลานำเพิ่น สำหรับผมไปยามเว็นบ่ได้ เมื่อวานนี่เมื่อย คืนนี้เลยบ่ออกล่า มาเบิ่งครับ ว่าสิไซส์ใหญ่ส่ำใด อันนี้เซียนครับ นี่แดง มาเบิ่ง
ว่าแต่เจ้าของได้
เนี่ย
สลักมาเลย
สัตว์ใส่มาหาเพิ่นนี่บ่พ้อซะเนาะ ขาดไปนำน้ำซะแล้วเนาะ
ตัวขาด ตัวขาดนำบ่ยาก
เออ
มันเป็นดึงเข้ามาใกล้ได้ล่ะ
เอาไปใส่คือไปเท้าเอาครับ ห่วย บ่มันไปแล้วบ่เนาะ
<laughs>
อยู่ไสล่ะ ผมอยู่นอกพุ้นบ่
น้ำมันขึ้น นี่เมื่อวานนี่มันยังบ่ทันได้ฮอดที่นี่ ไปเบิ่ง
มาเอาปลาแต่หาปลาบ่ทันพ้ออยู่ <laughs> ปลาน้ำโขง ปลาลามไปในน้ำเลยครับ แต่หาบ่ทันพ้ออยู่
เดี๋ยวก็พ้อ
จักว่าไปนำน้ำหรือบ่จัก <laughs> เอาใหม่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง เห็นแล้วบ่ เอ้ย มาแล้ว เฮ้ย คือปีนท้องขึ้นมาซั่นเนาะ
ตายแล้ว
โอ้ย ตายแล้วตัวหนึ่ง แน่ อู้ บักนี่ส่งแฮง นี่ส่งแฮง ส่งแฮง ส่งดึงแฮง ตัวนี้ตายพี่น้องเอ้ย
บ่รอด
ฟูข้างล่างแล้ว โอ้ย อุ้ย พี่ สัตว์ใหญ่ พูดน่ะ ไปดึงมาเอาพี่น้อง อู้ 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 โอ้ โอ้ มีแต่สัตว์ใหญ่ มีแต่สัตว์ใหญ่ มีแต่ไซส์บึ้มๆเลยครับ พุ้นน่ะ โอ้ บักนั้นแฮงจังบัดนี้พุ้นน่ะ โอ้ หมอนี่ หมอนี่ว่าพอสามขึ้นอยู่บ่ตัวนี้
เกินนี้แล้ว
สามไปหาสี่พุ้นน่ะเนาะ
พอดี 10 คน 10 คนกิน
นะ ปุ้ย ไซส์ใหญ่ๆพี่น้อง ตัวนี้คาดว่าน่าจะ 3 โลกว่าอยู่ดอก ของผมนี่สิมันไซส์นั้นหมู่บ้านนี่เนาะ 2 โล 7 2 โล 8 ตัวนี้สิ 3 โล ห่วย 3 โลครึ่งบ่ น่าสิได้เนาะ ไปเรียบเสียบเลยครับพี่น้อง ซ้ำใบพายเอาโลด
เกือบสี่อยู่ดอก
บุ้ย พุ้นน่ะ
จัดน้องเอาตัวนี้เจ้า
บุ้ย เบิ่ง เบิ่ง มันสิเกินงบประมาณบ่ พี่น้อง พุ้นน่ะ
อันนั้น
บุ้ย
หางมัน หางมันอันนั้นเบิด
หางอันปลาเป้ากัดบ่
อีซิมเอาตัวหนึ่งบ่
เออ เออ ใส่นั่นแหละนี่ แต่ซิมเราบ่เอาดอกตัวนี้ ตัวใหญ่ตัวนี้แล้วตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้แล้วสิเอาไปโรงเรียน
เอาให้อีซิมตัวนี้
ตัวนี้สิซ้ำของผมได้หมู่บ้านนี้ตัวนี้ โอ้ย ตัวนี้มันตายขึ้นมานำเนี่ยนะ เออ ราคาตกเลย เสียของเลย
โอ้ย เอาไปให้ลูกกิน
ได้แต่ก่อนพุ่นน่ะเนาะตัวนี้เนาะ
บาทสุดท้าย
ติ โอ้ มันคือตายวะ
มันติดบาทเดียวสองตัวเด้
โอ้ ตัวใด ตัวน้อยกับตัวใหญ่น่ะบ่ คือตัวนำกันน่ะบ่
ตัวนำกัน
คู่กันน่ะติดบาทเดียวสองตัว
แม่น บาทเดียวสองตัว
โอ้ย ใส่พอดีเลย เอ้า
ตัวนี้
เอามาซักเบิ่งพี่น้องพุ่นน่ะ
กิน
ไอ้ล่ะพี่น้องพี่ 3 โล 7 3 โล 7 ครับ มา
ใจฮ้อนมันขาดกินเบิดมอง
ใส่ใหญ่ๆครับ เพิ่นไปผู้เดียวเพิ่นคืนนี่ ได้มาสามแต้ม มีแต่บักบึ้มๆเลยครับ เอ้ย มันซ่อน ที่บ่หาบ่กินไปหานี่บ่ได้ ได้สองตัวมื้อก่อนว่านี่ ถึงใส่บ่ซ้ำนี่
ไป เมือ
อ่ะ